เจ็บหายไข่ลูกขึ้นหันนู้สิลองนู้สิลงเพลงนี่มันแมนที่ดีตัวนี้
ลงอีหลีค่ะ
<laughs> น่ารักมากนะครับสาววัยใส สิบเจ็ด ปีเท่านั้นจากเมืองอำนาจเจริญนะพี่น้องครับมวนว่าพี่น้องครับมวนว่าครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับผลงานซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้นะครับ
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
อาจอาจจะมีเร็วๆนี้ว่า ครับแต่ว่าตอนนี้เป็นการทำงานของนะครับซิงเกิลใหม่ที่น้องปล่อยได้ตอนนี้ครับวันนี้เราจะได้ยินสดๆเจ็ดล้านกว่าวิวแล้วในตอนนี้ครับผลงานเพลงนี้ครับคำสัญญาที่ชานุมานครับ
แมนค่ะ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ชื่อว่าเป็นนะครับศิลปินแกรมมี่โกลด์หลังจากที่สังกัดนะครับเป็นเวทีหมอลำสาวน้อยแพงคณะแรกเลยนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับหลายคนติดตามน้องแต่แต่นะครับช่วงนักร้องประกวดเนาะเหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเท่าอายุเจ้าหกสิบปลายแท้
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณนะฮะ
น้องแอมก็ต้องขอขอบคุณทางพี่โจนะคะที่ได้
จ้า ครับ
เชิญน้องแอมมาแล้วก็ขอบคุณทางเจ้าภาพ
คณะกรรมการทั้งนั้นนั้น
คณะกรรมการนะคะที่
ทั้งนั้นพระอาจารย์นั่ง
ได้เชิญน้องแอมมาในงานในมือนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่มาหาน้องแอมมาวันเงินให้น้องแอมนะคะผู้ใดจังใดก็ขอให้แม่แม่พ่อพ่อได้ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่ามีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะมือนี้น้องแอมก็ดีใจค่ะน้องแอมก็ฝากผลงานเพลงของน้องแอมนะคะคำสัญญาที่ชานุมานแล้วก็ฝากติดตามน้องแอมทางช่อง YouTube แกรมมี่โกลด์นะคะผิดพลาดจังใดน้องแอมขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
สดสดครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณเจเล็กเด้อเกื้อกูลก่อสร้างเนาะเอาจกเกื้อกูลรับเหมาก่อสร้างผู้ไปสร้างดูเป็นสาวน้อยเป็นแพงตัวนี้สุดยอดนะครับขอบคุณมากมายเลยนะครับทุกรอยยิ้มขอบคุณศิลปินแกรมมี่โกลด์นะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นครับพอกันทุกๆสถานที่บ่ว่าจะเป็นพี่น้องที่กำลังรับชมออนไลน์ในขณะนี้ครับขอเสียงคนอีสานผู้บางมวลนะครับอีสานจงเจริญคนอีสานผู้สิรวยเวลาส่งเสียงดังๆไปเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าบักลาเอ้ยลุงโจเอ้ยเต้ยฮักคักเต้ยวนๆเต้ยเบิดขึ้นรถมานี่พะนาเพิ่นว่าทางนี้เพิ่นมักเต้ยเด้อพะนาเพิ่นว่าเอาละเจอแท้กับสาวน้อยเป็นแพงศิลปภาพพี่น้องครับบุญกฐินบุญพเวทเรื่องเขาเขตสงกรานต์ผ่าป่าอีสานบ้านเฮาเรื่องราขาดบ่ใดนั่นก็คือ กองเง้าครับพี่น้องครับนั่นก็คือศิลปะนะครับดนตรี